สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง พี่ปลาวาฬน้องปลาดาว Channel นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ
ไม่ได้ถ่าย YouTube นะ
เราก็จะมารีวิว
ถ่าย YouTube อ่ะ
มะม่วงเบานะคะ กับน้ำพริกอะไรก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวมาดูกัน น้ำพริกปลาหวานหรือเปล่า เขาบอกว่าเผ็ดนักเผ็ดหนา ไม่ใช่
ปวดหัวเลยว่ะ
เปรี้ยวนักเปรี้ยวหนานะทุกคนมาดูว่ามันจะเปรี้ยวนักเปรี้ยวหนาขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวชิ้นเล็กๆก่อนนะทุกคน ว้าว
ควงแขนไปกินซาเล้ง
ชิมก่อนนะ
เซเซก็ใส่เสื้อคู่ ตกมุม
เดี๋ยวเอาชิ้นเล็กๆทุกคน
โบโลโกโจ
อันนี้เป็นการชิมต้มชิ้นเล็กๆนะคะ
ก็แค่เดินเคียงข้างกันไป
สา มสองหนึ่งเริ่มกินค่ะ อืมไม่ไม่เปรี้ยวเลยค่ะทุกคน
จิ้มน้ำจิ้ม
ดีคนไม่เยอะ
แต่คนเล่นรถบัมกับเราเยอะๆเนาะ
แต่ว่าดีที่คนไม่เยอะ
เดี๋ยวมานะคะ มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาหวาน แม่ทำน้ำจิ้มให้กินหน่อย
เอาก็น้ำปลาหวานนั่นดิ
มันฉันไม่กินน้ำปลาหวาน
แต่ฉันกินอ่ะ
เอาไปกินไป ถ้าเธอกิน เดี๋ยวอันดับแรกเราก็จะเอาเม็ดออกกันนะทุกคน มันจะขมนะทุกคนถ้าเกิดเราไม่เอาเม็ดมันออกเนี่ย ไม่รู้ว่าขมหรือเปล่า ขมมากเลยค่ะทุกคน
ดีนะเด้มา
กินมะน่าปลาเรากินแบบแย่ไหม
ไม่บ้านกินอะไรลูก
อะไรก็รส
ดักแด้กับเขียดทอดเนาะ
ใช่
เอาดิเอาใส่
อร่อยมากอ่ะมองกล้องหน่อย
อย่างนั้น
<laughs>